สวัสดีชาว YouTube นะครับ วันนี้
โทรอีกแล้ว
เรามาอยู่ที่โฮมเดลกระสังนะครับ มาซื้อระเบิดไปปาใส่นกหน่อย โอ้ยย้อนแสงเลย มาหาคนเจ้าชู้นะครับ วันนี้ เจ้าชู้หลายใจก็มีเขาคนเดียวนะครับ ในซุ้มนี้ครับ
แล้วละแล้ว
โอ้ มันมีสาว มันกินคนเดียวครับเจ้านี้ครับ
เดี๋ยวกูซื้อโทรศัพท์ใหม่กูจะเดี๋ยวกูถ่ายกัน
ฮะ เฮ้ย กูโทรศัพท์เก่าเลยนี่ มันก็ไม่ใหม่หรอก
โอ้ย ไม่ ซื้ออีกเครื่องหนึ่ง
แต่มึงต้องจำให้ได้ จำรหัสมึงกับอีเมลให้ได้ เพราะบางครั้งมึงต้องสลับโทรศัพท์ใหม่อะ มึงต้องเอาช่องนี้มึงย้ายโทรศัพท์เครื่องนั้น มันมีคนหนึ่งอะ คนติดตามอยู่ตั้งเกือบหมื่นคนเนาะ จำไม่ได้ จำไม่รหัสเข้าไม่ได้คืนอะ ปุ๊บส่งแต่อีเมลไปหาเขา เขาไม่ส่งกลับ เราเปิดช่องใหม่ อันนี้กูให้มาอยู่อีกเครื่องนี้ แล้วกูย้ายมาอยู่ช่องไอ้เครื่องนี้
เราได้ตังค์ยัง
ยัง คือกูถ่ายลงกูทำงาน
จำ ไม่ พวกที่เขาที่ว่าเขาได้กัน
1,000 คน 1,000 คนติดตามถึงจะได้ตังค์
แบบ
ต่อให้มึงคนดูมึงกี่ล้านวิวอย่าง ถ้าคนติดตามมึงไม่ถึงพัน มึงก็ไม่ได้ตังค์ มึงต้องถ่าย แต่มันต้องวันหนึ่งมันต้องลงเยอะๆ แต่กูไม่มีเวลาถ่ายขนาดนั้น กูไม่กล้าถ่ายนะ เพราะบ้านกูมันไม่ค่อยถูกกันหลายคนไง อย่างรถไถไถอยู่ กูดูหน้าปุ๊บกูรู้ไอ้นี่ไม่ถูก กูก็ไม่ถ่าย เห็นว่ารถไถบ้านกูเยอะก็จริง มันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าแข่งกันอะ เห็นแค่เราไปยืนถ่ายยืนแล้วก็อิจฉาแล้ว บ้านกูอะ ไม่ใช่ว่าแบบ เออ มันแต่ก่อนเพราะว่า แต่ก่อนแม้พอแต่รถตรงรถติดลากกัน เออ มันก็ง่าย ทุกวันนี้ฮะ ถ้ามันสนิทกันจริงๆอ่ะ ให้ไปลากรถอะ ให้ตายเลย ไม่ไปอ่ะ มันต้องถ่ายแบบหลายๆ หลายๆ คลิปในวันหนึ่ง ครับ ออกล่าคลิปครับวันนี้มาไกลครับ ผมแดงกระสังครับวันนี้ นะครับ ว่าจะมาท้าแข่ง ไปมาท้าแข่งคันนั้นนะครับนะ กลัวคุมเลยครับนะ กลัวคันดำมาคุมนั่นเลย คุมไวเลยครับ มาไกลนะครับวันนี้ กูคิดว่าลูกเล็กมั้งฮะ ลูกใหญ่ๆ ลูกละ 5 บาทนั่นมั้ง
มีสองลูก 5 บาทก็ นั่นบ่มั่นใจ
บ้านตรงไหนขาย บ้านไหน ถ้ามึงเห็นมึงไปนี่แล้วมึงออกมานี่
เออ ครับ อ้อม
นี่
มีหมดเด้บ้านกูน่ะ
ถ้ามีร้านค้าก็คือมีเลย
แล้วแต่ได้กัน
นี่ แต่เบียร์บ้านนี้ไม่เย็นเหมือนบ้านกูเลย <laughs> เบียร์นี่ไม่เย็นเหมือนบ้านกูเลย
ทดสอบรถใหม่
นะครับคันนี้ก็ปล่อยนะครับคันนี้ 95,000 ครับ เล่มทะเบียนครับเล่มทะเบียน เอาไปโอนเองนะครับ มีใครสนใจก็มาดูได้นะครับที่ ลานทรายนะครับ เมื่อกี้ขับออกมาก็เขาไถนาไถสวนเต็มเลยกูไม่กล้าถ่าย
ไม่มาถ่ายกูตอนนี้
ตอนไหน กูชอบรถติดอ่ะคนจะดูเยอะ รถจมอะไรเงี้ย คนดูโคตรดีนะมึง มันมืดเลยวะ
เอาละกูจะเกิดพี่
ฮะ
เอาละกูจะเกิดพี่
เพื่ออะไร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  ทำไมต้องกินเบียร์ต้องมีเพลงไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันร้องสดๆไม่ได้เนี่ย <laughs> ขาดไม่ได้เลย คนข้อคนนึงกินเหล้าฟังเพลงคนกันหล่อนเลย มันต้องมีเพลงเลย <laughs> เรื่องจริง นะครับตอนนี้เขาอะไรนะเขาอยู่ล็อกดาวน์แล้วไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
ตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่ล็อกดาวน์แล้วตอนนี้ เห็นเขาไอ้ลงเฟซไอ้ลงเฟซอะไรนะ บางแสนเขาเปิดให้เล่นน้ำมาเลย
แต่มันก็เริ่มซ่าแล้วแต่ว่า อาหารทรายยังมีตั้งแต่เอกอีก
สองคน
มันมาจากไส
กูโทรไปถามเพื่อนกูสองคน
มันมาจากไสกูวะ
ไม่รู้
โอ้ย
เหมือนกับว่ามาปุ๊บว่าตัวเองไม่ติดใช่ไหมแล้วมากักตัวอยู่บ้านนะกักไปกักมามันติดนี่นะ
อืม กำดอก
น่าจะไปหาหมอไงลองแต่มันอยู่ติดโรงพยาบาลน่าจะไปหาหมอเขาไป เป็นไข้ไงไปหาหมอไง แล้วไม่หายปุ๊บก็ตรวจเจอไง แต่กูเบื่อนะพวกที่มากักตัวแล้วมันไม่
ไม่อยู่
อยู่กับที่อ่ะ
อืมไปนู่นไปนี่
พอติดปุ๊บเขาก็สาวหาคนมันไปหาเงี้ยแต่มาบ้านมึงใช่ไหมเออไอ้นี่ก็มึงโดนด้วยแหละ
อืม
มันโดนบ้านกูไปดูบ้านเด้ตอนนั้นนะ
วิ่งมา
ใครที่ไปอยู่กับอีนี่อ่ะไปอยู่ช้างสนามช้างหมดเลย ไปกักตัวอยู่นั่นหมดเลย
ไปคนเก็บทุเรียนดิ
อ้าวมันไปกินเหล้าถูกบ้านอ่ะ
อืมทางว่า
อยากได้ไอ้ที่กันสั่นชิบหายเลย ไอ้นี่นะที่มันมาจับงี้แล้วมันไม่สั่น อันนี้พอเราถ่ายเสร็จกูลงเสร็จปุ๊บไปดูของเจ้าของแม่งมันสั่นได้ไงกูถือกูไม่สั่นนะมึงดู มันไม่สั่นนะมึง
มันสั่นคือเก่า
เนี่ย
มันต้องคือขากล้อง
มันสั่นเหมือนเราไม่ได้ถอนอ่ะ
มันจะมีระบบของมัน
แต่จับมือนี่ไม่สั่นนะมึง สั่นเหมือนเดิมมันเหมือนมือเรามันเอ็นมันดึงมันประคอง โทรศัพท์เราไว้อะ ดู
ต้องซื้อใหม่แล้ว
แต่มึงรู้ไหมเวลากูถ่ายแล้วกูวางกล้องไว้กูทำยังไงมึงรู้ไหม กูเอาไม้ผ่ากลางกองโทรศัพท์ไป
นี่เพื่อน
<laughs> นี่ไป แม่งเกือบตกน้ำเนาะกูคิดในใจโอ้โห กูได้เงิน YouTube นะมึงกูจะ ซื้อไม้ดีๆ
ซื้อเลย
3,000เนาะ บอกได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่รอไป
มึงมาถ่ายไงคนนั่งกินเบียร์
ไม่เกี่ยวถ่ายคนเจ้าชู้เลยเนาะให้เขารับรู้ว่าไอ้ตัวนี้อันตรายนั่นนี่ เวลาไปหาเพื่อนก็ชอบแบบกลับบ้านกว่าเด้อสุดท้ายมันก็เลี้ยวซ้าย <laughs> เลี้ยวจริงๆพอมันตกเกก็มาขอตังค์เลยเพราะอะไรทางเตาแล้วนะ กูจำได้เลยมาเคาะประตูต่างเลย ฮะน้ำมันหมดเนี่ย
กินดอกแกะ
ไอตอนมีความสุขไม่เรียกกันเลยเนาะเพราะน้ำมันหมดเนี่ยคิดถึงกันเลยเนาะ โอ้นี่ใส่นี่ใส่ กูรู้ว่ามึงไปหาใครมานั่งกูรู้เลย <laughs> แต่ลานซ้ายนี่มีกี่คนหรอก โอ้ลมดินนี่ครับแถวนี้ครับนี่บรรยากาศ แล้วพี่พอพิงไปใส่เบ็ดแล้วพ่องไปไหนล่ะ ฮะ พ่องไปไหน ไอ้แบก พ่องไปไหน ไม่เห็นพ่อมึงเลยเนี่ย ไม่เห็นพ่อมึงเลย
อะไร
พ่อมึงไปไหน พ่อมึงอะ ในหมู่บ้านนี้จะเงียบๆครับมีคนเขาทำงานหมู่บ้านนี้ เขาไปหัวกระสังนะครับพิมพ์หาได้เลยครับ ใน Google นะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงไหนวะเนี่ยใกล้ดงหรือเปล่า หกล้อคันนี้ก็เหมือนแต่หกล้อที่อยู่บ้านกูแหละแต่หกล้อบ้านกูมันไม่มีแคป นั่นมัน175อิสุ ก็สังหายไปไหนล่ะ ครับนานๆมาเล่นด้วยกันทีนึงครับเนี่ย ไม่ค่อยได้พบปะนะครับโควิด แค่ขับรถเข้ามาเนี่ยคนก็มองเต็มนะครับ กลัวเราพาโรคพาอะไรเข้ามา จริงๆเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็อยู่แต่บ้าน นี่กลับไปก็จะไปดูสีเขาสีข้าวนะครับได้ข่าวว่า ได้ข้าวมาสีหลายปุ๋ยอยู่ อันนี้ขายรำกระจายครับงานนี้ ก็ว่างๆ พาสาวไปบ้านนาถาวรหน่อยวะ ว่างๆ
ไปไหมล่ะ
ให้มันพาเพื่อนมาเลย กูจะได้ไม่เหงา แต่มึงมาคนเดียวกูก็อันนี้อย่างละเนาะ ไปให้มันพาเพื่อนมาด้วย เอามาได้มั้ยล่ะ หรือว่าอุบอิบคนเดียวคือไม่แบ่งไม่อะไรอย่างงี้
ยังอีก
นะ บอกไปมาถาวรไป มันไปไม่มีสาวมันก็เหงาดิ
มันไม่มี
แล้วให้กูไปทำไม ไปสองคนเราคือ
บอกกูว่าบ่ทันว่าง มีตังค์ก่อน มึงมีตังค์
มันจะใช้เงินอะไรเยอะแยะ
กระบุญ โอ้โห ก็ต้องเติมน้ำมันไปนี่
รถกูมันไปสามกลางคืนเอไม่เย็นว่ะ มึงให้มัน มึงพาเพื่อนมันไปด้วย พาขับเขาขึ้นเขาพนมรุ้งด้วย เขาพนมรุ้งเขาให้ข้าวเข้าเลย
แม่นบ่ บ่ฮู้
พอเที่ยวบ้านนาถาวรเสร็จใช่ไหม ขึ้น เฮ้ย งั้นก็ขึ้นเขาพนมรุ้งก่อน ลงมาก็มากินข้าวอยู่บ้านนาถาวร นี่ไง มันเป็นแผนไง เป็นสูตรไง ช่วงนี้มันกำลังสวย ข้าวมันยังไม่ออกรวงไง แต่กูอยากไปกับมึงอยู่ ว่าไปขึ้นหกล้อถ่ายมันได้ดีอยู่นะฮะ ขึ้นหกล้อถ่ายมันจะได้วันหนึ่งมันจะได้สามคลิปนะมึง ถ่ายหกล้อคลิปหนึ่ง แมคโครคลิปหนึ่ง แล้วก็รถไถคลิปหนึ่ง มันจะได้วันหนึ่งสามคลิปอะ แต่มันก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นเลย
บอกมึงไปหากูวัดป่า
โอ้ กูไปตามไอ้เชฟเตี้ย ไปดันดินไอ้เชฟเตี้ย ถ้ากูเป็นมึง กูเอาลูกนาเลย กูไม่อยู่ยังไงเลย ถ้ามึงมัวเล่นๆ นี่นะ แบ็คบอกเลยนะ มึงจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> มึงเห็นไหมไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่มึงไปหาน่ะ อีไรนะ อีไร เขาอะไร อะไรนะ เรียกบ้านไหนตรงเนี้ย โคกมะม่วงเหรอ ที่มึงไปคืนนั้น <laughs> มึงจะเป็นอย่างคนนี้แหละ คนเขาน้อยจนไหนเขาก็เลิกกับมึง มึงก็ไปหาคนอื่น มึงก็ไม่มีหยุดอยู่กับที่อ่ะ เออ สักคนเถอะเฮ้ย กูขอร้องเถอะมึงอ่ะ อย่าเป็นคนรอ อย่าเป็นคนรอหลาย มึงเข้าใจคำว่าเลือกหลายไม่เหลือใครไหม สะเกตอะ เลือกมากไม่เหลือใครนะมึง <laughs> เขาฆ่าไปกินก่อน
ไป
ฮะ เอาพูดเรื่องจริง นี่สภาพอายุขนาดนี้มันต้องเอาแล้ว พูดถึงอะ พูดเรื่องจริงกันดิ
ไม่ มึงได้ก่อน
นะ โอ้ย กูเอานำไม่ยากหรอก ถ้ากูแบบมึงกูเอาเลย มึงรู้ไหมเขาก็ถึงยังไม่เอามึงรู้อะไร กูเพียงมารับในสิ่งที่เรามีไม่ได้นะมึงเคยคิดอะไรกูไหม เอามึงไม่เห็นสภาพกูทำนามึงจะอยู่กูได้ไหมล่ะ ใช่ไหม เอาจากเขาที่อยู่บ้านดีๆหรูๆเอา บ้านเรามึงดูดิสภาพเงี้ยพิงมันอยู่ได้ไหม อย่างบ้านเราไงว่ามันอยู่ไม่ได้หรอก พอเอาเมียแล้วคนนี้
บ่มีคนเอา
<laughs> กูไม่เชื่อ
อยากเอาอยู่แต่เขาบ่เอา
ครับคนมีหกล้อสามารถกระยะชูทุกคนนะครับจำไว้ครับรถดินนี่ ไม่ธรรมดานะครับ สร้างภาพนะครับสร้างภาพ จิตอะไรนะจิตอะไรจิตอะไรนะจิตศิลป์ <laughs> วันนี้เรามาติดตามชีวิตคนโสดครับคนโสดแต่เจ้าชู้ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หาที่ไปแล้วครับวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว เรามาอยู่นานแล้วครับเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลัวครับ
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่
ฮะ
ไปน้ำแน่
เดี๋ยวคนนี้เขาจะกลัวครับเพราะว่าเราอยู่พื้นที่อื่นนะครับเราต้องดูด้วยเดี๋ยวเขามาแอบดูเรา ก็สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับเจอกันคลิปหน้าครับ